ค่ะสวัสดีค่ะคุณนัทวันนี้นะคะแอนขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงเนาะนี่ลูกค้ามาทำอะไรบ้างคะที่ร้านแอน
วันนี้มาทำกัวซาหน้าเรียวค่ะ ค่ะ ก็คือมาจากนครปฐมค่ะมาจากอำเภอสามพรานนะคะ
โอ้มาไกลมาก
มาไกลมาไกลอยู่นะคะ ก็นั่งรถเมล์มาแล้วก็มาต่อรถไฟฟ้าหนึ่งสถานีค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็เมื่อก่อนตอนแรกทำ lifting ขนตาก่อน
ครั้งแรกเคยมาทำ lifting ขนตา
ทำ lifting ขนตาก่อนก็คือมาตามรีวิวของคุณเกลช่องคุณเกลนะคะช่องคุณเกลแล้วก็รู้สึกว่าตัวร้านมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะก็พนักงานให้บริการดีเพราะว่ามาครั้งแรกคือจะเป็นลมค่ะแล้วพนักงานก็คือ take care ดีมากเอายาดมมาให้เอาน้ำเย็นมาให้เปิดแอร์อะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกประทับใจอะไรเงี้ยพนักงานคือ
อ๋อค่ะ ค่ะ <laughs>
take care ดีมากเลยค่ะ
โอ้เราขอบคุณมากเลย
ค่ะ แล้วก็วันนี้ที่มาทำกัวซาเพราะว่ารู้สึกว่าล้าผิวหน้ารู้สึกล้ารู้สึกส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าทำไมหน้าฉันเหนื่อยจังอะไรเงี้ย
ไม่สวยแล้วใช่ไหมคะต้องมาเติมความสวยหน่อย
ก็ไม่สวยมัน รู้สึกว่าถ่ายรูปมาก็คือดูหน้าง่วงดูแบบเฮ้ยคือแววตามันเหนื่อยอะมันล้าผิวหน้ามันล้าถ้าทุกคนทำงานหนักๆอยู่หน้าคอมมันรู้สึกว่ามีผิวหน้าล้าอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อ่า ค่ะ ค่ะ
คือก็เลยรู้สึกว่ามาทำกัวซาหน้าใสเราก็นึกขึ้นได้ว่าเราเคยทำ lifting แล้วก็เคยคุยกับพนักงานเคยให้ข้อมูลไว้ก็เลยติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาใช้บริการทำกัวซาหน้าใสแล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อนี่หน้าฉันเหนื่อยมากนะอะไรเงี้ยปกติก็คือจะแค่จัดกระดูกนวดอะไรกับหมอแผนไทยทั่วไปอะไรเงี้ยเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยหน้าเราก็เหนื่อยนะจริงๆแล้วหน้าเราเนี่ยใช้งานเยอะเหมือนกันเพราะเราต้องแบบแสดงออกทางสีหน้าอารมณ์ความเครียดความสุขทุกอย่างมันเกิดจากสีหน้าแววตากระบอกตาอะไรเงี้ยเราไม่เคยคิดถึงเขาแล้ววันนี้พอมาทำกัวซาทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเขาเหนื่อยนะเขาก็ต้องการการบำบัดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ลองเข้ามาใช้บริการดู ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพอทำไปรู้สึกว่าจริงๆฉันก็ควรจะต้องดูแลทั้งร่างกายนะไม่ใช่แค่ตัวอะไรเงี้ยผิวหน้าเหมือนกันเราไม่ใช่แค่ใช้ทาครีมก็จบจริงๆแล้วก็ควรจะต้องมีการบำบัดหรือว่าทรีทเมนต์บำรุงให้มันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ บำรุงให้มันล้ำลึกขึ้น ค่ะได้เลยแล้วตอนนี้มีที่ทำหน้ากัวซาไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าได้ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ด้วยใช่ไหมคะเห็นคุณนัทบอกแอนว่ามีเป็นภูมิแพ้แล้วก็มีปวดหัว
รู้สึก เป็นภูมิแพ้ด้วยรู้สึกว่า ตรงเนี้ยโล่งขึ้นเพราะนัทเป็นไมเกรนด้วยตรงเนี้ยค่ะโล่งขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่เคยรู้ว่าโอ้
ค่ะ เป็นข้างขวาเนอะตอนที่แอนทำเป็นข้างขวา
ตึงมากตึงแล้วก็ตึงมากตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ผ่อนคลายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะผลพลอยได้ก็คือเราเป็นคนไม่ค่อยมีสิวอยู่แล้วยกเว้นแบบเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่คุณนัทหน้าใส
คือเรื่องผิวหน้าไม่ได้มีปัญหาแต่รู้สึกว่าโอเคหน้ามันเหมือนมันสดชื่นขึ้นแล้วก็เส้นที่มันตึงตรงเนี้ยขมับที่เราเครียดๆตรงวางคิ้วเนี่ยมันคลายลง
ค่ะได้เลยงั้นวันนี้แอนขอบคุณมากนะคะสำหรับรีวิวทางร้านขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ